สวัสดีครับ อยู่กับพี่อาร์มนะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy นะครับผมภารกิจที่ สองร้อยสามสิบห้า สองร้อยสามสิบหก ส่วนสัปดาห์ที่แล้วไม่ได้ลง Stick War Endless Day นะครับ ไม่ได้จบตายเองเดี๋ยวสัปดาห์นี้ค่อยว่ากันนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เราไปดูภารกิจที่ สองร้อยสามสิบห้า ก่อน ภารกิจที่ สองร้อยสามสิบห้า นะครับ ถ้ามารูปปั้นฝั่งตรงข้าม เจอกับ tier สาม Borderland Flame Feeder ก่อไฟนั่นเอง เราสามารถ control unit ได้ทุกรูปแบบยกเว้น Archidon และ Spearton ส่วนฝั่งศัตรูนั้นสามารถ control unit ได้ทุกรูปแบบเช่นกัน แต่ยกเว้น Magic Cube โอ้โห ชัดเจนครับ ชัดเจนว่าให้เราจุกและให้ใช้คนยักษ์กับ Magic Cube สู้นั่นเอง มันไม่มีภารกิจไหนที่ที่ชัดเจนไปมากกว่านี้แล้ว <laughs> อ่ะระวังที่ดีนะครับ ฝั่งเขา control unit ได้ทุกรูปแบบยกเว้น Magic Cube ซอสวายของเราสามารถจุกคนยักษ์ได้แบบง่ายดายสบายสบายแต่ unit อื่นไม่แน่ใจครับว่าเราจะจุกได้แบบสบายหรือเปล่า อืมเขาออกมาเป็น Spearton ก่อนเลย แล้วพี่อาร์มขอเดาว่านั่นไง ยังไม่ทันได้เดาเลย คิดไว้แล้วในใจว่าเขาต้องเป็นเอ่อซอสวาดมานะครับผม โอ้โห อือหือสะท้อน damage เต็มๆครับ คำถามคือสู้ยังไง เขาไม่บุกเข้ามานะ เก็บตังเอา Magic Cube เลยครับผมไม่ต้องคิดอะไรมาก อาจจะต้องใช้ Castle Archidon รับศึกไปก่อนในช่วงแรก เราจะป่วนเขายังไงครับเนี่ย เนี่ยไอการสะท้อน damage ของเขาเนี่ยมันโอ้โหตายเลยครับผม อือหือฝั่งเขาส่งมาเป็นคนยักษ์แน่ มีความรู้สึกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ จริงๆ Borderland Flame Feeder เนี่ยมันต้องเจอกับไอ้นี่นะ skin Vampiric Soul Stealer นะครับ อือหือไอเราว่าเขาจะเอาเป็นคนยกคนยักษ์มาไม่ใช่ครับ มาเป็นนักธนูก่อนครับ นักธนูเขาก็จ้องจะเล่นเราเหมือนกัน ขอมาหนึ่งทีก่อนเถอะ อือหือ อือหือ ไม่ทันได้ตี อ่ะ แต่อย่างน้อยเราก็ได้ตังค์มาสร้าง จอมเวทแล้วนะครับ เขาก็ไม่บุกเราเข้ามาเนาะเขาก็รู้นะครับว่าฝั่งเรานี่ก็พอได้อยู่ ฝั่งเขาใช้จอมเวทไม่ได้แต่ใช้คนยักษ์ได้ แต่การสร้างคนยักษ์เขาก็ต้องใช้ ทรัพยากรมหาศาล การที่มีนักธนูมาคอยป้วนเปี้ยนอยู่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย Spearton มาอีกหนึ่งครับ อือหือตายไปแล้ว เรานะตายเขาไม่ตายหรอก ถ้าเขายังไม่บุกมาแบบนี้เราเราได้เปรียบนะเนี่ย เพราะเราก็จะสร้าง unit ของเราไปเรื่อยนะครับ โอ้โห ว่าได้เปรียบอะไรครับเขามาแล้วครับ พี่ก็จ้องจะเล่นเราครับ ถอยกลับบ้านกันไปก่อนไม่ทันได้กลับทำไมวันนี้อะไรมันก็ไม่ค่อยเป็นใจ บึ้มหายไปหนึ่ง step ก่อนโอเค ตายตายกันไปบ้าง บึ้มหายไปอีกหนึ่ง step ก่อนโอเค โอ้ยสบายสบายโดนบุกแค่นี้ไม่มีปัญหา มันไม่มีปัญหาจริงๆนะเรียบร้อย ตายไปได้แล้ว หรือเราจะเอาจอมเวทเราลุยเลยดีครับ บึ้มหายเอาไม่ทันได้บึ้มเลยครับ ตายก่อนซะแล้ว เออตีตีไปเถอะอืมนั่นแหละ เราไม่เจ็บหรอก ไม่เจ็บอะไรครับ ไม่ไม่เจ็บอะไรครับ ไม่เจ็บอะไรครึ่งหลอดแล้วเลือด เขาน่าจะตั้งรับหน้าบ้านนะโอเค ตั้งรับหน้าบ้านครับ เราก็ให้เขาหันหลังครับ เขาจะหันหลังแล้วเราก็บึ้มหาย ไม่หายครับ มากันอีก เออดิ เราบึ้ม เราบึ้มนายสร้าง นายสร้างเราบึ้ม แบบนี้ดูซิว่ามันจะ ใครจะทนกว่ากันครับเขาจะหาตังค์ได้เร็วกว่าเราฆ่าเขาหรือไม่เราจ้องจะเล่นเขาอยู่เรียบร้อยนักธนูเข้ามาแล้วครับนักธนูเขาไม่เท่าไหร่หรอกเราจุกได้หันหลังกลับไปแล้วปื้มหายจุกหนีโอ้โหโคตรพิ้ว อย่านะอย่าตีแล้วนะเออนั่นแหละดีมาก อืมบึ้มหายยังไม่หายครับใครเห็นก็ว่าโอ้โห โอ้โหกลับบ้านครับผม กลับบ้านครับเจ็บครับ เจ็บเหลือเกิน เออไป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 รักษาครับเอาตัวใหม่ออกมา ถ้าเราบุกไปแบบนี้เขาจะถอยกลับบ้านน่าจะถอยเข้าป้อมนะ ถ้าไม่ถอยเข้าป้อมเขาก็จะไอ้นี่เกินไปนะครับผมเฮ้ยไม่ถอยว่ะถ้าไม่ถอยนี่เราเอา นักนูนะ นักนูครับผมไม่ถอยเอานักนูครับผมหันหันหลังหันหลังหันหลังเหรอไปเอาคนเก็บแร่ดีกว่าครับเพื่อให้เงินเขาช้า เงินช้าไปซะ ยังไม่ช้าครับเขายังเร็วอยู่ครับ เขากลับบ้านครับว่าแล้วต้องกลับบ้านอ่า ยิงมินเนี่ยนเราซะเออตายซะเอาคนเก็บแร่เขาเงินจะได้ช้าๆเอานักธนูด้วยก็ดีมันรู้ตัวครับมันไหวตัวทันครับหนีไปก่อนละอ๋อก็เป็นภารกิจที่ไม่ยากนะครับสบายๆค่อยๆบึ้มบ้านไปไม่ต้องรีบครับ อือหือมากันแล้วครับไม่ถอยครับ ไม่ถอยครับผม ไม่ถอยครับเราไม่ถอยเด็ดขาดครับ ถึงเขาจะประชิดตัวเรามายังไงเราก็ไม่ถอย เราเปรี้ยวครับเรามะนาว ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้โอเคจบเจ็ดนาทียี่สิบสามวินาทีต้นเกมจุกไม่ค่อยได้นะครับแต่ว่าเราก็ถ่วงเวลาจนได้จอมเวทเนาะแล้วก็ปิดเกม สองสามห้าผ่านต่อไปสองสามหกภารกิจที่สองร้อยสามสิบหกทำลายรูปปั้นฝั่งตรงข้ามก่อนพระอาทิตย์จะตกดินนะครับอืมมีเงื่อนไขในการทำลายพระอาทิตย์ก่อนที่ตกดินด้วยนะก็เจอกับ tier สาม Vampiric Soul Stealer ครับโอ้ Vampiric แล้วเนี่ยพี่เขาตีแล้วดูดเลือดนะมีสาม barricade แล้วก็ control unit ได้ทุกอ่า control ได้สี่ unit นะครับเป็น unit อะไรบ้างโอ้โหขอบคุณมาก เอาอะไรไปสู้เขาแล้วเนี่ยเฮ้ยผมทำลายรูปปั้นก่อนพระอาทิตย์จะตกดินนะครับของฝั่งเขานี่ก็จะตั้งรับกันแบบนี้แน่นอนว่าเราจะใช้ Spearton tank แล้วเอานักธนูยิงครับแต่ก่อนหน้านั้นก็ต้องมีพวกซอสวงซอสวาดมาตีรั้วก่อนเนาะถ้าไม่มีซอสวาดมาตีรั้วก่อนนี้มันก็จะแบบเราก็คงไม่รู้จะทำลายรั้วเข้าไปได้ยังไงพอซอสวาดตีรั้วเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็เอา Spearton ออกมาครับตอนนี้ซอสวาดออกมาแล้วหนึ่ง สอง สองคนสามคนกำลังสร้างหนึ่งเป็นสี่แล้วก็นักนูเลยครับจริงๆพี่อาร์มว่าน่าจะทำแบบนี้ได้นะก็คือเอานักธนูมาเยอะๆเยอะๆเลยอะแล้วก็เอาซอสวาดวิ่งเข้าไปแนวหลังเขาอะให้เขาไล่ตีเราเออแต่ซอสวาดเราก็จะตายเนาะก็ไม่น่าเป็นไรหรอกมั้งซอสวาดตายมันตัวละไม่กี่บาทแต่จริงๆเอาเป็น Spearton วิ่งไปแนวหลังไปปั่นป่วนแนวหลังเขาอะไรเงี้ยให้เขาหันหลังเนาะแล้วให้ แล้วให้อาชิดอนเรายิงธนูใส่หลังเขาให้ได้ครับ หรืออย่างน้อยยิงยิงเข้าหลังยักษ์ให้ได้อะไรแบบนี้มันก็จะแบบมันก็น่าจะทำ damage ได้สมน้ำสมเนื้ออยู่แต่ว่าเราก็ต้องเดี๋ยวนะเดี๋ยวต้องสร้าง Spearton นะครับเอาให้แตกป้อมสองแตกก่อนแล้วค่อยสร้าง Spearton ก็ได้เนาะ ตอนนี้กำลังยิงป้อมสองอยู่ปล่อยเข้าไปก่อน เฮ้ยโอ้โหป้อมสองแตกแล้วครับเอ้ยรั้วสองแตกแล้วเดี๋ยวเอา spearton ครับ spearton มาหนึ่งทีนี้ที่เหลือก็เอาเป็นนักธนูล้วนๆพี่อาร์ว่า spearton หนึ่งคนก็น่าจะวิ่งจุกได้ spearton เลือดเยอะอยู่นะครับฝั่งเขานี่อย่าให้ได้ตีเชียวนะเขาดูดเลือดนะครับจบจ้าบนะครับผม โอเควิ่งเข้าไป spearton ของเราอยู่ไหนมาแล้วครับ spearton ของเรามาละเขาจะไม่บุกเข้ามาหาเรานะครับแต่เราสามารถที่จะบุกเข้าไปหาเขาได้แบบนี้เขาจ้องจะเล่นเราครับเขามาเล่นเราแล้วครับผม โดนไหมไม่โดนครับแค่เห็นก็ว่าโดน เออล่อยักษ์มันออกมาเดี๋ยวมันก็หันหลังเออนั่นแหละเฮ้ยล่อแบบนี้ก็ได้นี่หว่า เอาแบบนี้ก็ได้ครับให้ยักษ์มันหันหลังเออโอ้โห ล่อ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 ไอ้พวกหันหลังเนี่ยเดี๋ยวก็ตายเออปล่อยมันอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยกำลังดีให้ spearton spearton มันตายไปบ้างก็ดีนะถ้าพูดถึงนะครับเออยักษ์ตายไปหนึ่งแล้วครับอ๋อเราไม่ต้องบุกไปถึงแนวหลังก็ได้เนาะให้มันออกมาจากแนวบ่อยๆอะไรครับผม ยิ่งหลุดแนวยิ่งเดินออกมากันเท่าไหร่เขาก็ยิ่งตายกันมากขึ้นเท่านั้นมาสิครับผมตายกันเข้าไปครับมาอีกเออนั่นแหละเชื่อฟังเรานี่เยี่ยม spearton ตัวนี้เขาจ้องจะเล่นเราครับแต่ว่านักธนูเราก็จ้องจะเล่นเขาเหมือนกัน โอเคตายกันไปยิ่งนานวันเข้านานวันเข้านักธนูเราก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นโอเคครับเขากลับบ้านละไม่ใช่นักธนูแข็งแกร่งมากขึ้นนักธนูเราจะมีจำนวนมากขึ้นนะครับแต่ตอนนี้เราจะเอาป้อมเขายังไงครับ ยิงป้อมไม่เข้าเลยโถแต่เราก็เคลียร์คนยักษ์เข้าไปได้สองสองตัวแล้วเนาะ อ่ะเราช่วยตีป้อมหน่อยแล้วกันนะโอ้โหโดนหกสิบสี่ damage เมื่อกี้จุกจุก ซีดเลยครับซีดเลย อ่ะนักธนูยิงไปแล้วกันนะ เราสร้าง spearton เพิ่มมาอีกสักหนึ่งคนครับเพราะเราก็ไม่ไหวแล้วจริงๆโอ้โหนักธนูยิงป้อมไม่เข้าเลยครับ กองกำลังเสริมมาจนได้ แต่ก็ให้เขาเข้ามาเถอะอุ้ยโอ้โหหันหน้าผิดคิดจนตัวตายตายเลยครับผม อ่าล่อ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 เออนั่นแหละ ตายกันไป เออตายกันไป อืมนั่นแหละ spearton เรามาแล้วครับ spearton ตัวความหวังของเราเพราะว่าเพราะว่าเขาเคลี้ยงหอกได้ เออนั่นแหละเคลี้ยงหอก โชบร้อยยี่สิบไม่ได้แรงอะไรเลยปะโถเอ้ย งั้นตัวความหวังต้องเป็นไอ้นี่ละ เอ่อซอสวาตัวนี้ครับ เบะเข้าไปครับผมทีละหกสิบหกสิบครับป้อมจะแข็งอะไรขนาดนั้นเอ้ยสิบสี่วิโอเคแตกพอดีหุยห้านาทีสี่สิบเก้าวินาทีครับผมความยากก็คือกว่าจะเอายักษ์เขาลงเนาะอ่าเรียบร้อยสองสามหกก็จบไปโอเคครับผมประมาณนั้นประมาณนี้สำหรับ อี พี นี้ก็ไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินสำเร็จนะครับ แล้วแล้วเรามาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม